อันนี้คือเป็นอ่าลายอาหารครับพี่น้องครับ ที่ผมมาทำงานอยู่ที่โรงแรมใหม่นะครับ คิดว่า กะ มีประสบการณ์นะพี่น้องนะ ผมกะเลย เข้าแผนกอ่าคือเก่านะครับแผนกที่เคยทำงานนะครับ คือเป็นแผนกของสจ๊วตนะครับพี่น้องครับ กับแผนกทำความสะอาดนะครับ เตรียมลายอาหารเนาะพี่น้องแล้วก็ เตรียมงานปาร์ตี้อ่าเตรียมลายอาหารรายงานนะครับ เตรียมจัดลายอาหารต่างๆนะครับ ก็เป็นอ่าวัน ที่อ่า ผมเข้ามานะครับเป็นวันที่สิบหกนะครับสิบหก อ่ามกราคมนะครับ ปีอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นปีใหม่แล้วก็เป็นการเริ่มทำงานนะครับ มีโอกาสได้เข้ามาสมัครงานนะครับ เพิ่นก็เปิดจองอ่าเปิดมาสมัครอ่า เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานกับเพิ่นนะครับ เป็นโรงแรมระดับห้าดาวนะครับพี่น้องครับนะ บ่าวดอนนะครับก็ ขออนุญาตลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อคันสิ่งใดที่ผมบอกบ่ควรบ่ถูกนะครับหรือว่าอ่าวาจาใดที่ว่าบ่สุภาพนะครับผมก็ขอขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ นะครับก็เป็นมือสมัครเล่นนะครับในการอ่าลงไลฟ์นะครับแล้วก็ อ่าหัด หัดลงคลิปนะครับแล้วก็บางเทื่อก็ไลฟ์สดนะครับบางเทื่อก็ อาจจะมีสาระแล้วก็ไม่มีสาระนะครับปัญญาอ่อนหรือว่าปัญญาอ่อนก็แล้วแต่นะครับความเข้าใจของบ่าวดอนนะครับพี่เนาะ ทักทายสวัสดีพี่น้องครับผมบ่าวดอนนะครับขออนุญาตรายงานตัวนะครับวันที่ อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับเนาะอีกสองสามมื้อนะครับกะสิ้นเดือนนะครับบางคนก็อาจสิ อ่าหายใจโล่งนะครับอีกสองสามมื้อเนาะ ตอนนี้ก็สู้ๆกันไปครับพี่น้องครับ อ่ะ เวลาตอนนี้นะครับผมอัดตอนที่เวลานะครับเวลาตอนที่อ่า อ่า สองทุ่มนะครับสี่สิบสี่ประมาณสี่สิบกว่าเกือบอ่าสามทุ่มนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็ผมก็ เตรียมรายอาหารไปนำนะครับก็เลยเข้ามา บันทึกคลิปไว้นะครับพี่น้องครับเนาะ ใช่ไหม ก็ ความสุขความสบายใจนะครับแล้วก็ ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับจะมีแก่พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ สำหรับเองสำหรับตัวผมเองก็ อ่าคือกันนะครับพี่น้องเนาะนะ เป็นมือสมัครเล่นนะครับในการลงคลิปนะครับผมก็พยายามที่จะ อ่า อ่าอัปเดตอ่านะครับ คือว่าการเคลื่อนไหวของบ่าวดอนเองและก็การกดแชร์ได้ว่า อัปเดตสถานการณ์ในต่างๆนะครับที่อยากให้พี่น้องได้อ่า ทราบและเห็นนะครับกดแชร์ข่าวสารนะครับกดแชร์ อ่า อ่า คลิปต่างๆนะว่าที่มันเป็นละครหรือว่าเป็นอ่าอ่าอะไรที่มันน่าจะแชร์มาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันผมก็ยินดีนะครับเป็นสื่อกลางนะครับให้พี่น้องได้อ่าชมและก็รับทราบนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับผมอยากลงให้พี่น้องได้เห็นซื่อๆนะครับเนาะนะครับเป็นโรงแรมที่ผมอยู่กับ ในเครือข่ายนะครับมีสี่โรงแรมแต่ผมจำได้แค่เอราวัณกับอ่าวิดบีชนะครับตอนนี้ผมประจำอยู่ที่วิดบีชพี่น้องครับนะแต่ว่าก็อยู่ในเครือข่ายของเอราวัณของ ผมก็จำบ่ได้ว่ามีอิหยังแหน่นะครับก็แล้วแต่ ทางโรงแรมเพิ่นนะครับผมก็อยู่ไปสู่นะครับเพื่อ อ่าปากท้องเพื่อเงินนะครับคนเฮาก็ ขับเคลื่อนชีวิตด้วยการกินข้าวนะต้องใช้เงินแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับผมก็ต้อง สู้ต่อไปครับพี่น้องครับเนาะ โอเคพี่น้องครับ
ร้อยห้าสิบบาททั้งหมดนะ ได้ผลกันตอนบ่ายสะดวกรอไหม ใช่ครับ รับรองแต่ว่าต้องตรวจอะไรให้เสร็จก่อนกลับบ้านนะ
วันนี้ขอใบรับรองแพทย์ตรวจโรค
วันนี้มาทำอะไรคะ
ขอใบรับรองแพทย์ทำงาน
ใช้อะไรบ้างเอ่ยใช้ตรวจอะไรบ้าง
ใช่ ตรวจสุขภาพทั่วไปนะคะทำงานเซเว่น เขาให้มาขอที่
มาทำเซเว่นใช่ไหม